สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมบอร์ด ควบคุมของหม้อหุงข้าวกันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรนะ จะเอาเจ้าของส่งมาให้นะครับ บอกว่าเสียบปลั๊กแล้วเปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติดนะ ในเบื้องต้นนี้ผมก็ ลองจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้าไปแล้วก็ไม่ติดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะครับ จุดที่เราจะจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ เราก็ สังเกตดูที่บอร์ดเขานะ เขาจะเขียนว่าตัว L นะครับ แล้วก็ตัว N นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า เป็น line แล้วก็เป็น neutral นะครับ ส่วนตัวนี้ก็อาจจะเป็น contact นะครับ contact ที่ต่อไปส่วนอื่นนะครับ เราก็จะเอา อ่า เอา line แล้ว neutral เข้าจุดนี้นะครับ ส่วนแน่นอนไหมนะครับ แน่นอนไหมเราก็ต้องตรวจสอบดูในส่วนของวงจรนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็คือไดโอด หนึ่ง สอง สาม สี่ ไดโอด สี่ ตัวนี้จะต่อเป็นวงจร bridge นะครับ เป็นไดโอด bridge rectifier นะ เมื่อไฟ สามร้อย หรือว่าไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้ามาในส่วนนี้นะครับ ก็จะ bridge ออกไปนะครับ ก็ bridge คือว่าเรียงกระแสนะครับ เรียงกระแสจากไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้เป็นไฟกระแสตรง น่าจะอยู่ราวสักประมาณ สามร้อย ประมาณ สามร้อยสิบ โวลต์นะครับ โดยเก็บประจุที่ capacitor สองตัวนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้นะ ตัวนี้ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อย โวลต์นะครับ สี่ร้อย โวลต์นะ จากนั้นก็จะวิ่งเข้าที่ชุดหม้อแปลง switching นะครับ หม้อแปลง switching นี่ก็จะแปลงแรงดันออกไปนะครับ แรงดันออกมาที่น่าจะอยู่ประมาณสัก อ่า สิบสอง สิบสอง โวลต์ได้นะครับ สิบสอง โวลต์กว่าๆได้ เพราะว่า รีเลย์ตัวนี้ รีเลย์ตัวนี้จะเป็นรีเลย์ สิบสอง โวลต์นะครับ เราก็ต้องดูดูตัววงจรด้วย เป็นรีเลย์ สิบสอง โวลต์ เพราะฉะนั้นแรงดันที่ออกมาตรงนี้ต้องได้อยู่ประมาณสัก สิบสองถึงสิบสี่ หรือ สิบหก โวลต์โดยประมาณนี้นะครับ ก็จะเอา สิบสอง โวลต์นี้มา control รีเลย์นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะจ่ายเป็นไฟ ห้า โวลต์นะครับ จาก สิบสอง โวลต์ก็จะจ่ายเป็น ห้า โวลต์ เรารู้ได้ไงนะครับ เราก็ดูที่ตัว ไอ ซี นะครับ เขาเขียนว่า เจ็ดแปด เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับ ตอนนี้เป็น ไอ ซี regulator นะครับ ก็จะทำระดับแรงดันไฟเข้าเท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่ต้องมากกว่า ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ออกจากตรงนี้ไปก็จะเป็น ก็จะได้ที่ ห้า โวลต์ ห้า โวลต์ก็จะส่งมาเลี้ยงที่ชุด control นะครับ ชุดควบคุมนะ ตรงนี้ก็จะมี ไอ ซี control มีอะไรต่างๆนะครับ มีปุ่มกดต่างๆนะ ซึ่งตอนนี้ทำงานไม่ได้นะครับ แล้วผมก็ได้ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นชุด อ่า switching นะครับ switching อยู่ตรงนี้ อยู่จุดนี้นะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะ เราก็เปิดพินด้านหลังดู เขาก็ใส่กาวเข้ามานะครับ เราก็คงต้องแกะออกนะ ต้องดูว่า ไอ ซี เบอร์อะไรเปลี่ยนได้ไหมนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ประเด็นหนึ่งก็คือ เราต้องดูว่า ถ้า ถ้าเราซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมาประเมินว่าชุด control นี่ทำงานได้ไหม โดยปกติเนี่ยถ้าเป็นบอร์ด control ลักษณะนี้ก็จะเสียส่วนมากจะเสียที่ที่ชุดภาคจ่ายไฟนะครับแต่ถ้า เราสามารถจะทดสอบแล้วก็ทดลองกันได้ก่อนนะครับเราต้องเข้าใจในส่วนของชุด control ตรงนี้ด้วยบอร์ด control ตรงนี้เขาต้องการไฟแค่ห้าโวลต์นะครับบวกห้าโวลต์นะ บวกห้าโวลต์เพราะฉะนั้น ไอ ซี ตัวนี้เราสามารถจ่ายไฟเข้าไปได้เลยครับเราสามารถจ่ายตรงนี้เป็นบวกห้าโวลต์หรือว่าจะจ่ายจ่ายทางเข้าตรงนี้เป็นสิบสองโวลต์ก็ได้นะครับแล้วเขาก็จะ regulate ลงไปเองนะครับก็คือจะลดระดับแรงดันลงไป ก็เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟสิบสองโวลต์เข้าไปนะครับ เราเลือกได้ว่าจะเป็นสิบสองโวลต์ด้านซ้ายหรือว่าห้าโวลต์ด้านขวาก็ได้นะครับผมก็จะเลือกจ่ายสิบสองโวลต์เข้าไปนะครับ ตรงนี้คือลบนะ ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า ตัวถังเขาเป็นลบนะครับส่วนบวกครับบวกก็จะเป็นขาที่หนึ่ง หรือไม่ก็จะเป็น R ตัวนี้นะครับ R ตัวนี้นะ R ตัวนี้ก็จะเป็น R ลักษณะเป็น R fill อะไรประมาณนี้ R ค่าต่ำๆนะครับ R การกระชากไปในตัวประมาณนี้นะเราลองเช็คดูครับ R ตัวนี้กี่โอห์ม อ่าประมาณห้าสิบโอห์มนะครับแล้ว R ตัวนี้จะต่อกับขาที่หนึ่งของ ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับเราก็ลองเช็คดูนะเนี่ยนะครับเจ็ดแปดศูนย์ห้าต่อจากตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นเราสามารถเอา ไฟเนี่ยสิบสองโวลต์ป้อนที่ขา ไอ ซี โดยตรงหรือจะป้อนผ่าน R ตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าป้อนผ่าน R อาจจะอาจจะค่าโอห์มต่ำๆลองดูนะ คราวนี้ผมจะป้อนไฟสิบสองโวลต์ไฟสิบสองโวลต์ถ้า ไอ ซี Regulator เจ็ดแปดศูนย์ห้า นี่ไม่เสีย นะครับก็จะมีไฟโผล่มาที่ตัว control แล้วถ้า control ไม่เสียก็จะทำงานนะครับทำงานนะลองดูนะสาม สอง หนึ่งอ่าเปิดแล้วนะครับเนี่ยนะเปิดเรียบร้อย พอเปิดเสร็จก็จะขึ้นโค้ดศูนย์สามซึ่ง ซึ่งผมไม่รู้นะครับอ่าเป็น E เป็น E ศูนย์หรืออะไรนะถ้าดูด้านนี้จะเป็นศูนย์สามอ่าน่าน่าจะด้านนี้นะครับด้านนี้นะเขาเรียงลำดับมาเป็น E ศูนย์ เราก็ต้องว่า E ศูนย์นี่คืออะไรก็ค่อยว่ากันนะครับตรงนั้นตรงนั้นเราไม่รับทราบตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นอ่าไม่ได้ต่อเซ็นเซอร์นะครับอะไรต่างๆนะแต่ตอนนี้แต่ตอนนี้ทำงานได้อ่าทำงานได้นะ ในส่วนของ output ตรงนี้ทำงานได้นะครับ ชุด control ทำงานได้แต่จะได้ไม่ได้อีกค่อยว่ากันนะแต่ตอนนี้ก็คือที่แน่คือน่าจะเสียที่ชุด ชุด switching ไฟเข้าอ่ะผมยังไม่ได้ลอง switching ไฟเข้าให้ดูเลยคราวนี้ switching ไฟเข้าครับคราวนี้เราก็ดูที่ชุดนี้ครับ มี L กับ N ก็คือ line กับ neutral เรารู้ได้ไงนะครับเราก็ลองเช็คดูตัวนี้จะต้องเข้าที่ไดโอดนะครับเนี่ยจะต้องเข้าที่ไดโอด ประมาณนี้นะแล้วก็จะต้องเข้าที่ไดโอดด้านนี้นะครับอ่าเดี๋ยวดูวงจรนิดนึงจะได้เข้าใจกันนะครับ โดยพื้นฐานเลยนะครับ เราก็จะต้องแม่นในเรื่องของวงจรนะครับ เราก็ต้องไล่ในส่วนของวงจร เราก็ต้องรู้ว่าเจ้าตัววงจรเนี่ยเขาเขาประกอบไปด้วยอะไร อ่ะ ขออนุญาตใช้ปากกาแดงนะครับ หาไม่เจอเลยนะปากกาสีน้ำเงิน ตรงนี้คือไดโอด อ่า ไดโอดหนึ่งตัว ไดโอดสองตัวนะครับ เอาไดโอดสี่ตัวมาต่อกัน ต่อหัวต่อหางลักษณะอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นวงจรบิดนะ ต่อลักษณะนี้เป็นวงจรบิด ตรงนี้ก็จะเป็นลายนะครับ อ่า ลายเข้านะ ด้านนี้ก็จะเป็น neutral นะครับ อ่า เป็น N นะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นหัวกับหางนะครับ หัวกับหาง ถ้าอันนี้เป็น A อันนี้เป็น K นะครับ ผมก็ชอบเรียกว่าหัวว่าหางแล้วกัน อ่า ด้านเข้า อันนี้ อันนี้ต้นทาง อันนี้ปลายทางนะครับ อ่า ลักษณะนี้นะ เนี่ย อันนี้ อันนี้ปลายทาง อันนี้ต้นทาง ก็จะลักษณะนี้ครับ มีขีดอย่างนี้นะ เนี่ย เขามีขีดเนี่ย ขีดอย่างนี้หนึ่งขีด แล้วก็ด้านนี้ ด้านนี้ขีดด้านนี้นะครับ เนี่ย ด้านนี้ขีดด้านนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้ขีดด้านนี้ ตัวนี้ขีดด้านนี้นะครับ ลักษณะนี้นะ ก็คือเป็นวงจรนี่แหละครับ หัวต่อหาง หัวต่อหาง หัวต่อ อ่า อัน อันนี้ อันในหัวในหางเลยเนี่ย อันนี้ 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 อ่า เอาเรียก เรียกหางแล้วกันนะครับ อ่า ไอ้ปลายแหลมๆตัวนี้ ปลายแหลมๆตัวคือ คือ คือตัวนี้ครับ อันนี้คือตัวนี้นะ ไอ้ปลายแหลมๆตัวนี้ต่อกับก้นของตัวนี้ อ่า ปลายแหลมๆตัวนี้ต่อกับก้นของตัวนี้ก็คือตัวนี้ครับ แล้วหัวกับหัวเนี่ย ไอ้ ไอ้ปลายเนี่ย ชนปลายเนี่ย ปลายนี้ก็คือตัวนี้ครับ ชนตัวไหนคราวนี้ ชนตัวนี้ไหม อ่า ตัวนี้นะครับ อ่า ลองดูนะ ต่อถูกหรือต่อผิดนะ อ่ะ ประมาณนี้ครับ เขาก็จะต่อประมาณอย่างนี้นะ อ่า ผมก็ชักสับสนละ เราก็ เราก็ดูประมาณนี้แหละครับ เราก็ไล่ไล่กันไป เขาจะเรียงลักษณะเป็นวงจรบิดอย่างนี้นะครับ อ่า หัวต่อหาง หางต่อหัว แล้วอะไรอีกคราวนี้ อันนี้หัวกับหัว อ่า หัวนี้ต่อหัวนี้นะครับ แล้วอะไรอีกคราวนี้ อ่า อันนี้ อันนี้ต่อไปแล้ว หัวนี้ โอ้ย ผมก็ชักงงแล้วล่ะ อ่ะ โอเค ตามนี้แล้วกันนะครับ ก็แล้วเขา แล้วแต่เขาจะทำนะครับ แต่คราวนี้เรา เราต้องดูตรงนี้นะ ตรงนี้ลายนะครับ ลายเนี่ย ลายเขาจะเข้าที่ไดโอด ที่หางตรงนี้ แล้วก็ต้นทางตรงนี้นะครับ ก็คือตัวนี้กับตัวนี้ อ่า เราสังเกตดูตัวนี้กับตัวนี้นะ เข้าแล้วปี๊ดเมื่อกี้ก็ใช่แล้ว แล้วตัวนี้ครับ ตัวนี้เข้าตัวนี้กับตัวนี้อีก อันนี้ก็คือหัว ตรงไหนเป็นหัว อาจจะตัวนี้นะครับ อาจจะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ปี๊ด ก็แสดงว่าไฟเข้าตรงนี้จริง อ่า ประมาณนี้นะ ส่วนตัวนี้ค่อย ค่อยไปไล่ดูนะครับ ผมก็เบอร์เบอร์แล้วสับสนแล้วนะครับ อ้าว คราวนี้ เราก็จะเอาไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้าไปเลยนะครับ จ่ายเข้าไปนะ ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ผมจะจ่ายเข้ามาตรงนี้เลยนะครับอ่าอย่างนี้เลยนะ สองร้อยยี่สิบโวลต์ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้สองร้อยยี่สิบโวลต์เหมือนกัน นี่เลยนะครับโอเคเข้าไปแล้วอ่าลองดูครับ เปิดเลยนะ สาม สอง หนึ่งเปิด ไม่เกิดอะไรขึ้นไม่ช็อตนะครับไม่ช็อตไม่ทำงานนะไฟสองร้อยยี่สิบใช่ไหมดูที่มิเตอร์นะครับ เดี๋ยวจะ โกหกกันนะไฟที่มิเตอร์นะเข้าไปแล้วนะสองร้อยยี่สิบเขาเข้าตรงไหนเข้าตรงนี้ เนี่ยครับเข้าตรงนี้นะ เนี่ยเข้าด้านนี้เขาต่อกันเวลาออกครับออกเขาก็จะออกด้านนี้แหละเราก็ลองดูออกตรงไหน เราก็ลองจิ้มจิ้มดูอ่าเขาออกตรงนี้ ออกตรงนี้นะครับเนี่ยออกตรงนี้สามร้อยยี่สิบโวลต์ โดยประมาณเลยนะครับผมจับบวกจับลบผิดขั้วนะเนี่ยเนี่ยตรงนี้สามร้อยครับสามร้อยกว่าโวลต์เลยนะ ถ้าจะให้ดีเราจะต้องวัดที่ capacitor C สี่โวลต์ขั้วบวกขั้วลบตรงนี้เราก็จะรู้แล้วก็ชัวร์เลยนะครับ อ่ะไฟไม่ออกครับอันนี้ไฟไม่ออกนะเพราะว่าถ้าไฟออกเนี่ยผมเอาไฟสิบสองโวลต์หรือห้าโวลต์ป้อนตรงนี้แล้ว แอล อี ดี ด้านนี้ทำงานติดก็แสดงว่าชุด switching ทำงานไม่ได้นะครับเสียอ่าโดยประมาณนี้นะ เราก็ต้องมาซ่อมกันครับคราวนี้ถอดบอร์ดตัวนี้ออกมา อ่ะถอดแล้วนะ แล้วก็สำรวจดูข้างล่างข้างหลังเนี่ยข้างหลัง ข้างหลังเป็น capacitor เนี่ยครับตัวนี้ ตัวนี้นะตัวนี้กับตัวนี้ เนี่ยตัวนี้นะเนี่ย เราวัดคร่อมตรงนี้ได้เลยครับ ถ้าใครไม่ถนัดก็วัดคร่อมที่ capacitor ตรงนี้อ่ะเปิดแล้วนะ วัดเข้าไปดูที่มิเตอร์นะครับว่าไฟเข้าจริงไหม เนี่ยไฟเข้าสามร้อย สามร้อยกว่าโวลต์ครับ โอเคเรียบร้อยไฟเข้าแล้วนะ ไม่มีฟิวนะ หนึ่งเราเช็คว่าไม่มีฟิวนะครับฟิวอยู่ตรงไหน ฟิวอยู่ตรงไหนมีไหมไม่มีนะครับไม่มีอาจจะเป็น R R ฟิวอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำความสะอาดตรงนี้แล้วก็ดูว่าเป็นเบอร์อะไรนะครับเป็นเบอร์อะไรก่อนแล้วก็ถ้ารู้ว่าเป็นเบอร์อะไรมีตัวเปลี่ยนเราก็ซ่อมต่อครับ ค่อยมาวัดกันนะ โอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ทำความสะอาดข้างหลังเรียบร้อยนะครับก็ ลอกกาวออกนะครับพอลอกกาวออกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเจอ ไอ ซี เบอร์นี้นะครับซึ่งเป็นขาประจำนะครับก็เคยซ่อมกัน ออยู่บ่อยอยู่นะครับเป็น ไอ ซี โอ บี สองสองหนึ่งหนึ่ง ซี พี นะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่แปดขานะครับ ขาแปดขาเจ็ดเนี่ยก็จะเป็นขา ground นะครับขาห้าขาหกเนี่ยก็จะเป็นขารับไฟสามร้อยโวลต์นะครับ ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้นะครับอันนี้ขา อ่าตามนี้เลยนะ ขาแปดขาเจ็ดขาหกขาห้านะครับด้านนี้นะอันนี้ขาหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ มันสิ่งที่เราต้องตรวจสอบก็คือ หนึ่งตรวจสอบว่ามีไฟเข้าที่ขา ห้า ขา หกไหมนะครับ ส่วนมากมีไฟเข้าเนี่ย ไอ ซี ตัวนี้ก็จะเสียครับ ก็จะไม่มีอะไรมาก แล้วรอบๆด้านข้างนี่ก็ไม่มีอะไรช็อตอะไรระเบิดนะครับ ส่วนมากก็จะ ไอ ซี จะเสียนะครับ เท่าที่ เคยซ่อมบ่อยๆนะครับ อ่ะ คราวนี้เราดูวงจรกันหน่อยนะครับ ก็เปลี่ยนแต่ ไอ ซี อาจจะไม่ได้ความรู้อะไรนะ วงจรเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ย ก็จะมี อ่า เดี๋ยวนะ แป๊บนึง อ่า ด้านข้างนะครับ ก็จะมี เอ ซี line นะครับ เอ ซี ก็คือมี line มี neutral นะครับ ตรงนี้นะ เข้ามาใน อ่า ไดโอดสี่ตัวนะครับ ไดโอดสี่ตัวที่เรา ที่เราคุยกันนะครับ ก็จะตัวนี้นะ ไดโอดสี่ตัวตัวนี้นะครับ อ่า สี่ตัวตัวนี้เข้ามา เข้ามาเสร็จแล้วก็จะมีผ่าน L ผ่าน L หนึ่งตัว แล้วก็ผ่าน อ่า C นะครับ C สองตัว มีผ่าน L แล้วก็ C นะครับ ส่วนมากวงจรเขาจะผู้ ผู้ผลิตเนี่ยเขาจะออกแบบมาให้นะครับ เราก็จะคำนวณค่า ตามนั้นนะครับ ก็จะเป็นวงจรพื้นฐานโดยประมาณนี้นะครับ เป็นพื้นฐานนะ จากนั้นครับก็จะเข้ามาที่ไอ้ไฟสามร้อยเนี่ยก็จะวิ่งตรงมาที่หม้อแปลง switching นะครับ แล้วก็ผ่านไดโอด นะครับ เป็นวงจร snubber อะไรก็ว่าไปนะ อันนี้ อันนี้ครบละ ครบใน ใน ในหนึ่ง loop นะครับ อ่า วิ่งมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกมาตรงไหน แล้วก็ออกมาเข้าที่ขา ขาห้า ขาหกนะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะ อ่า ก็จะเป็นเหมือนกับ อ่า วงแปร วงจร switching เป็น flyback converter ตัวหนึ่งนะครับ ลักษณะเป็น flyback converter แล้วก็จะมีอีกขดหนึ่งครับ ขดนี้ก็จะเป็นขดเสริมขึ้นมาเป็นไฟเลี้ยง ไอ ซี นะครับ เวลาตัวนี้จะ จะสตาร์ทก่อน ไฟก็จะสตาร์ทเข้ามาในส่วนของชุดนี้นะครับ อ่า ไฟก็สตาร์ทในส่วนชุดนี้ พอสตาร์ทเสร็จ ไอ ซี ทำงานได้ในจังหวะแรกๆเนี่ย ก็จะส่งสัญญาณออกไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไฟเสริมขึ้นมานะครับ เป็นไฟเลี้ยงหลักนะครับ เป็นไฟเลี้ยงหลักเข้ามาใน ในส่วนนี้นะครับ อ่า ผ่านไดโอดผ่านอะไรตรงนี้เข้ามานะครับ เสริมเข้ามาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะมีการตรวจเช็คกระแสตรวจอะไรต่างๆนะครับ ก็ส่วนมาก ไอ ซี ตัวนี้ก็จะสำเร็จรูปนะครับ ก็จะอยู่ในนี้เลยนะครับ แต่วงจรภายในนี่เขา ไม่เห็นนะ เขาไม่ได้เปิดเผยให้ดูวงจรภายใน เขามีแต่บล็อกไดแกรมลักษณะนี้ครับ เนี่ยก็คือนี้นะ มี MOSFET นะครับ ข้างในตัวขาห้าขาหกนะครับ แล้วก็ขาในอีกขาแปด ขา ขาเจ็ดขาแปดเป็น ground นะครับ ประมาณนี้นะ ก็จะมีไฟเลี้ยง มีการเช็ค under voltage นะครับ อ่า มีเช็คไฟต่ำหรือไฟสูงอะไรอย่างนี้นะครับ มี มีส่วนที่สร้างสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ อยู่ในตัวเสร็จสรรพเลย เพราะฉะนั้น ไอ ซี ตัวนี้ก็จะเสียหายง่าย ถ้าเสียหายก็คือไฟไม่ออกก็จะอยู่ในส่วนของ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้เขาก็ทำแค่เป็นบล็อกไดแกรมมานะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นมีไฟเลี้ยงไฟอะไรต่างๆ เขาก็จะบอกนะครับ เนี่ย มีชุดไฟต่ำสุดสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับ วี ดี ดี สิบสาม โวลต์ อะไรประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราลองเปลี่ยน ไอ ซี นะครับ เปลี่ยน ไอ ซี แล้วก็วัดไฟวัดค่าไฟ ไอ ซี ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็ก่อนเปลี่ยนนะ ก่อนเปลี่ยน ก่อนเปลี่ยนแล้วผมจะวัดไฟ ไอ ซี ไว้นะครับ ว่าแต่ละขานี่เป็นยังไงนะ โอเคครับ เรามาต่อกันนะครับ หลังจากที่ผมเปลี่ยน ไอ ซี เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนแล้วทดลองแล้วก็ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยตรวจสอบพวกอุปกรณ์ทั่วๆไปนะครับ รอบๆนี้ก็ปกติครับ แล้วก็สิ่งที่ผมตรวจเจอครับ คราวนี้ที่ผมคิดว่าเสียยากที่สุด ก็ตั้งแต่ซ่อม switching มาจะมีน้อยมากนะครับ ที่เสียก็คือเจ้าตัว เจ้าตัวหม้อแปลง switching ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมถอดออกแล้วนะ เนี่ยถอดออกแล้วนะครับ ตัวนี้เสีย แล้วก็ค้นหาในอินเทอร์เน็ตนี่ ไม่มีขายนะครับ หรือว่าผมยังหาไม่เจอนะ แต่ว่ามีรูปอยู่นะครับ ก็เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้จะติดต่อซื้อยังไงโดยประมาณนั้นนะครับ ก็เขาจะมี ขดเข้านะครับ ขดเข้าด้านนี้นะ ที่มีหลายๆขา หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ขดออก สอง ขดตรงนี้นะครับ ปัญหาก็คือขดออกนี่ขาดนะครับ ขดเข้านี่ใช้งานได้ ถ้าเราพลิกมาด้านหลังนะครับ พลิกมาด้านหลังนะ ก็เดี๋ยวจะ ดูตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ยากอยู่นะครับอลองดูนะ ขออนุญาตใช้แว่นหน่อยนะครับ ส่งไปด้วยกันนะครับ ดูไปด้วยกันนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟเข้านะครับ อันนี้จะเป็นขั้ว capacitor นะ ตรงนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ ขั้วบวก แล้วก็ไฟสามร้อยวิ่งมาตรงนี้ จากนั้นก็จะข้าม อ่า ก็จะเป็นขดเดียวกันนะครับ เข้าตรงนี้แล้วก็ออกตรงนี้ครับ แล้วก็เข้าที่ อ่า ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นขา drain ตรงนี้นะครับ แล้วก็เหลืออีกขดหนึ่งตรงนี้ครับ ที่ปิ้นขาดขาดอยู่ตรงนี้นะครับ ขดนี้กับขดนี้ก็จะเป็นขดเสริมนะครับ ขดไฟเสริมของด้านนี้นะครับ เดี๋ยวดูวงจรนะ จากนั้นเนี่ยเมื่อ เมื่อตรงนี้สวิตช์เสร็จนะครับ สวิตช์ได้เรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะข้ามออกมาสองขดนี้นะครับ อ่า สองข้างนี้ไม่ใช่สองขดนี้ ตรงนี้ก็เป็นขดเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นไฟก็จะออก ออกแล้วก็ครบ ครบแรงดัน ครบ ground นะครับ ตัวหนึ่งเป็น ground นะ ตัวนึงเป็นศูนย์ ตรงนี้ก็คือเป็นศูนย์ ตัวนี้เป็นไฟบวกออกง่ายๆนะครับ พูดง่ายๆนะ แต่ตรงนี้จะออกเป็นไฟกระแสสลับออกไป แล้วก็ แล้วก็จะผ่านไดโอดนะครับ rectify ไปเป็นไดโอด น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ rectify เป็นไดโอดตัวนี้นะ ก็ปรากฏว่าขาดนะครับ เนี่ย อ่ะ ผมเอาออกมานะคราวนี้ ก็ตั้งอยู่ลักษณะนี้นะครับ อ่ะ ตั้งอยู่ลักษณะนี้นะ อ่ะ คราวนี้ลองเช็คดูครับ ตัวนี้กับตัวนี้ปกติก็จะต่อถึงกันครับ เป็นขดเดียวกันนะ เนี่ย ก็จะเงียบ เงียบเลยนะครับ เนี่ย เงียบเลยนะ ขาดนะครับ ส่วนขดนี้ครับ ขดนี้กับขดนี้เขาจะต่อกันนะครับ ขดนี้กับขดนี้นะ ก็จะเป็นตัวกลางเนี่ยครับ ตัวกลางต่อกันนะ แล้วก็ขดนี้กับขดนี้เขาจะต่อกันนะครับ เป็นขดเสริม อ่ะ เนี่ยครับ ตรงนี้มีสองขด หนึ่งขดตรงนี้ แล้วก็หนึ่งขดตรงนี้นะครับ อ่ะ ก็เรียบร้อยไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองแกะเล่นดูนะครับ แกะเล่นดู อาจจะขาดหรืออาจจะได้พันใหม่ ถ้า ลองดูครับ ลองดูว่าตรงนี้อยู่ขดข้างนอกไหม ถ้าพันง่ายแล้วก็เราก็เลือกออกมาแล้วก็ดูว่าเขาขาดตรงไหนแล้วก็ต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจดๆไว้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมได้แกะแล้วยังไงจะจะถ่ายวิดีโอไว้นะครับ ก็ลองดูนะ เดี๋ยวลองแกะดูนะครับ เผื่อเผื่อซ่อมได้นะครับ เพราะหาซื้อไม่ได้ ทำการแกะออกมาได้หนึ่งชั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะแกนเฟอร์ไลท์นะครับ เป็นตัว E วางลักษณะนี้นะ เนี่ยลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็แกะออกมานะครับ จากนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นชั้นแรกนะครับ ชั้นแรกก็จะพันเจ้าตัวนี้ไว้นะครับ ก็ชั้นแรกสุดนี่จะเป็นชุดไฟเข้านะครับ ชุดไฟเข้า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรื้อออกนะครับ ชั้นที่สองก็จะเป็นตัวเหลืองๆที่อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นชั้นที่เราต้องการนะ ก็ต้องลองดูครับ จะทำยังไง ไหนๆก็เสียแล้วนะครับ เนี่ยตรงนี้นะ ก็แกะออกแล้วเราก็ นับรอบนะครับ นับรอบหรือไม่ก็ทำสัญลักษณ์ไว้อะไรประมาณนั้นนะครับ ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน อ่ะโอเค ผมก็จะแกะตัวนี้ออกนะครับ แกะตัวนี้ออกนะ ก็แกะด้านนี้ออกนะครับ จากนั้นเราก็เอาออกอย่างนี้นะครับ ค่อยๆเอาออกไปเรื่อยๆนะ เนี่ยประมาณนี้ครับ จนกว่าจะถึงชั้นล่างสุดนะครับ ชั้นล่างสุดนะ ก็เดี๋ยวพันไว้ก่อนนะครับ หากระดาษพันไว้ก่อนนะ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่แกะในชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่สองก็จะเป็นชุดไฟออกนะครับ ส่วนชั้นสุดท้ายที่ผมไม่ได้แกะต่อก็คือจะเป็นชุดไฟเข้านะครับ ไฟเข้าสอง อ่า สองตัวนี้นะครับ สองตัวนี้นะ สองตัวนี้ก็ยังถึงกันอยู่นะครับ ก็ต้องลองดูนะ ตัวนี้นะ ตัวกลาง ตัวกลางเป็นชุดไฟเข้านะครับ เนี่ยไฟสามร้อย แล้วก็ตัวขอบที่ ตัวขอบที่แกะออกไปก่อนชุดแรกนะครับ อันนี้ชุดที่สอง ก็มีรอยขาดอยู่นะครับ แกะแกะไปมีรอยขาด แล้วผมก็จะเอา เอาตัวเดิมก่อน ลองดูตัวเดิมก่อนนะครับ ลวดตัวเดิมนะ ถ้าไม่ได้ก็ไปหาลวดขนาดนี้นะครับ ขนาดนี้ แล้วก็ความยาวเท่าๆเดิมนะครับ มาพันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็ใช้งานมานานครับ ก็เลย อ่า พลาสติกละลาย ชุดเนี้ย ชุดแกนตรงนี้ละลายนะครับ ไอ้ตัวเหลืองๆนี่ละลายนะ เดี๋ยวลองพันดู พันกลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่พยายามพันอย่างทุลักทุเลนะครับ ผมก็ไม่เคยพันหม้อแปลงเหมือนกัน ก็โอเค ลองดูนะครับ สองตัวนี้เป็นชุดไฟออกนะครับ ลักษณะนี้นะ เนี่ยชุดไฟออกตัวนี้ที่ขาดไปนะครับ แล้วก็จะมีอีกสี่ตัวตรงนี้นะครับ ตัวนี้ด้านนอกสุดก็อีกขดหนึ่ง ด้านในสุดก็อีกขดหนึ่งประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือชุด ชุด ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ สามร้อย โวลต์ ดี ซี นะ ชุดนี้จะเป็นชุด เอ ยู เอ็กซ์ เป็น เป็นชุดกดไฟเสริมประมาณนั้นนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น อ่า ส่วนนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็น Input นะครับ อ่า ชุดไฟเข้านะ ส่วนนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Output นะครับ นี่แหละ ชุดที่ ชุดที่มีปัญหาของเรานะ อ่า ลองดูครับ คราวนี้เราลองตรวจเช็คดูจะเป็นยังไง ก็ชุดนี้นะครับ Output ชุดนี้นะ อ่า ไม่ขาดแล้วนะ ประมาณ อ่า ไม่แน่ใจว่า หนึ่ง โอห์มจะช็อตหรือเปล่านะ เราก็ชุดตรงกลางนะครับ ไฟเข้าตรงกลางนะ เนี่ยไฟเข้า ไอ้ไฟเข้านี่ผมไม่ได้แกะนะ ไอ้ไฟ ไอ้ด้านนอกนี่แกะนะครับ อ่า เราก็ตรวจว่าช็อตหากันไหม โอเค ไม่ช็อตนะครับ ด้านนี้ล่ะ ด้านนี้ช็อตหากันไหม อ่ะ น่าจะใช้ได้หรือไม่ใช้ได้ก็ลองดูครับ คราวนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะ อ่ะ คราวนี้ติดตั้งที่บอร์ดเราได้เลยครับ จะตู้มหรือจะระเบิดก็ลองดูครับ คราวนี้หาไม่ได้ครับ ทำยังไงดี อ่ะ ประมาณนี้นะ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมบัดกรีให้เรียบร้อยแล้วมาประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุ้นกันครับ คราวนี้ด้านหลังนะ ด้านหลังตรงนี้เป็นชุดไฟออก เป็นขดไฟออกนะครับ เราก็วัดความต้านทานนะครับ กับปี๊ดนะ หนึ่ง โอห์ม ช็อตหรือเปล่านะ อันนี้ไฟเข้า ไฟเข้าคู่กลางตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ชุดไฟเสริมนะครับ ชุดไฟเสริม อ่ะ ลองดูครับ คราวนี้ ผมต่อผ่านปลั๊กกันระเบิดของผมนะครับ ถ้าปลั๊กกันระเบิดผมสว่างยาวเลยก็แสดงว่าช็อตนะครับ ก็อาจจะช็อตกับเจ้าตัวหม้อแปลงนะครับ ที่มีปัญหาขดลวดเขาไม่ดีเองนะครับ หรือเป็นฝีมือผมพันเองไม่ดีนะครับ อ่ะ ลองดูครับ ผมก็จะลุกออกจากโต๊ะหน่อยนะครับ เผื่อมีระเบิด อ่ะ พร้อมกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง ก็เงียบนะครับ เงียบนะ แล้วไฟผมจะติดไหม ลองดูครับ ขากราวอยู่ตรงนี้นะครับ เอ้า ไฟออกครับ ได้แล้ว นี่ครับ นี่เลย ได้เลยครับ ไปด้วยกันเลยนะ สิบสี่ ครับ สิบสี่จุดห้าสาม ห้าสาม ห้าสี่ โอเค ใช้งานได้ครับ โอ้ ลุ้นครับ ลุ้น ลุ้นไปด้วยกันนะ เห็นเงียบๆนะครับ อ่ะ ลองดู สิบสี่ โวลต์ สิบสี่ โวลต์นะครับ เราก็เอาตัว control หน้า control มาใส่เลย ก็ตอนแรกนะครับ ตอนแรกที่ผมวัดไฟนะ วัดไฟก่อนที่จะไอ้พันเจ้าโนเจ้าตัวหม้อแปลงใหม่นะครับ ก็ขาหนึ่งขาสองจะอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบสาม โวลต์ ก็คือแรงดันไฟเข้าเขาเรียบร้อยแล้วครับ คือไฟเขาเข้าหมดแล้วนะครับ เข้าหมดแล้วแต่ว่าชุดสามนี้ไม่มีไฟนะครับ ขาสามขาสี่ไม่มีไฟ ก็ ก็มีแค่ไฟเลี้ยงเข้ามานะครับ แล้วก็ตัวอื่นไม่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ ชุดไฟออกไม่มีนะครับ ถ้าชุดไฟออกทำงานได้เขาคงจะมี feedback กลับมาเดี๋ยว เดี๋ยวเราลองวัดดูอีกทีนึงครับ เราลองวัดดูนะ หลังจากที่เขาทำงานได้เราก็วัดเก็บแรงดันไว้หน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยว มาต่อดูตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้หน้าตาเขาอ่ะเขาต่อตรงนี้นะ หม้อแปลงขาดนิดๆหน่อยๆครับ ไม่แน่ใจว่าขาดอ่าตรงไหนเพราะตอนที่ผมดึงขึ้นมาเขาหลุดออกมาเลยนะครับ อ่ะ ลองดูครับคราวนี้ ถ้าเปิดติดปั๊บก็ เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเซ็นเซอร์อาจจะ อ่า มี error มีอะไรก็ว่าไปนะครับ ลองดูนะ สาม สอง หนึ่ง อ่าทำงานได้ครับ โอเคทำงานได้แล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ต่อเซ็นเซอร์หรืออะไรนะครับ อันนี้ก็หมดหน้าที่ผมแล้วนะครับ ก็ขึ้น ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม หรือ อี สาม หรืออะไรนะครับ ไอ อี ศูนย์ หรือเปล่าอ่าด้านนี้ครับ ด้านนี้ อี ศูนย์ นะ ก็ต้องไปดูโค้ดหรือว่าต่อเซ็นเซอร์ให้ครบนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยววัดไฟหน่อยนะครับ วัดไฟเก็บไว้หน่อย อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตวัดไฟก่อนนะ วัดไฟดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันนะครับว่า อ่าตอนที่เขาทำงานได้ปกติเนี่ยแรงดันไฟจะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีคนอื่นมาซ่อมลักษณะ ผมก็ลองวัดไฟดูวัดแล้ว ไม่เป็นไปตามนี้ก็อาจจะเสียที่หม้อแปลงหรือเสียที่ ไอ ซี นะครับอ่ะโอเคครับโอเคครับ หลังจากที่ต่อวัดแรงดันไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนหน้าที่ ที่หม้อแปลงเสียนะ คิดว่าตัวนี้ ไอ ซี ไอ ซี มาไม่เสียนะครับ เพราะว่าเปลี่ยน ไอ ซี ไปตัวสองตัวก็ก็ปกตินะครับ เปลี่ยนแล้วก็เงียบ เปลี่ยนแล้วก็เงียบเหมือนเดิมนะครับ พอวัดไฟเสร็จก็ จะเป็นไฟสวิงนะครับ เก้าถึงสิบสาม โวลต์ เพราะว่าแรงดันสองตัวเนี่ยเขายังทำงานไม่ได้ ตัวนี้คือแรงดันหลักนะครับ สิบสาม โวลต์ แล้วก็ชุดนี้ครับ ชุดนี้เป็นไฟ วี ดี ดี นี่เป็นขดลวดชุดที่สองที่ที่เรา อ่าที่เราวัดกันนะครับ เป็นชุดที่สองนะ แล้วก็พอเวลาเขาทำงานได้เขาจะขึ้นอยู่ประมาณสัก สิบห้า โวลต์ สิบห้าถึงสิบหก โวลต์ โดยประมาณนี้ครับ สิบห้า โวลต์นะ แล้วก็จะมีขาที่สามอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง โวลต์นะครับ ส่วนขา C เนี่ย ก็ถ้าวัดเป็นมิลลิโวลต์จะได้ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ มิลลิโวลต์นะครับ ก็โดยประมาณนี้ อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวัดตัวต้านทานเทียบ ground อีกนะครับ ความต้านทานของเขาได้เท่าไหร่นะครับ เราก็จะ เก็บไว้นะครับอ่ะคราวนี้ก็ถือว่า สำเร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ทำงานได้เรียบร้อยนะครับ มีไฟนะ ก็ในตัวอย่างงานนี้นะครับ ก็ตั้งแต่ซ่อมมาก็ได้เพิ่งได้เจอไอ้ตัวหม้อแปลง switching ที่ขาดนะครับ ก็เวลาตอนที่ผมรื้อๆพันออกมานี่เขาก็สายก็หลุดออกมาเลยนะครับ ไม่เห็นรอยไหม้ไม่เห็นอะไรนะ ก็ไม่แน่ใจว่าขาดยังไงนะครับ จากนั้นผมก็ใช้ใช้ขดลวดตัวเดิมนี่แหละครับขดลวดตัวเดิมนะ ก็ไม่ได้อาบน้ำยา ก็อาจจะตัดสั้นบ้างนิดๆหน่อยๆครับสักประมาณสักขนาดนี้ก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เราก็พันกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็พันตามตามทิศตามทางที่เขาพันมานะครับ ก็น่าจะ ใช้ได้ดีนะครับ ก็จะโอเคนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ